ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เจอกันที่นี่ทุกสัปดาห์ค่ะ เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านและการตกแต่งนะคะ หรือว่าสถานที่ที่น่าสนใจบรรยากาศดีๆ มีให้ชมกันทุกสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราก็จะพาไปที่ปราณบุรีไปนั่งรับประทานอาหารที่คาซาบังกาค่ะ อยู่ที่วิลล่ามาล็อก ส่วนช่วงถัดมานะคะ เรากลับมาในเมืองค่ะ เรามา ดูอพาร์ตเมนต์น่ารักน่ารักกันเป็น Business Hotel ค่ะ ที่ Lemon Tea Hotel นะคะ อยู่ที่ซอยเพชรบุรี 15 ค่ะสำหรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านวันนี้นะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธแห่งไทกอนดีไซน์ ส่วนท่านถัดมาเป็นวิศวกรค่ะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อาจารย์พงศินฤทธิพงศ์ค่ะ และช่วงสุดท้ายพลาดไม่ได้นะคะ ในช่วงตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านไม่ว่าจะทรุดร้าวรั่วซึมนะคะ บ้านของท่านมีปัญหาอย่างไร หรือว่าที่ทำงานมีปัญหาอย่างไร แก้ไขอย่างไรไม่หายสักทีโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ด้านล่างจอ แล้วเราก็จะนำมาตอบในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับวิทยากรทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
ช่วง Tip Today วันนี้เรามีข้อคิดดีๆก่อนการปรับโฉมบ้านเก่ามาฝากกันค่ะ งานต่อเติมบ้านเก่าที่มีอายุมากกว่า 10 ปี ส่วนใหญ่จะเริ่มมีปัญหาค่ะ เราก็ควรที่จะตรวจสอบโครงสร้างให้ดีๆนะคะ ทั้งเรื่องระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา ตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาได้ในภายหลัง ในส่วนของการต่อเติมอาคารใหม่นั้น เราไม่ควรฝากโครงสร้างไว้กับเสาคานเดิม เราควรแยกออกมาเพื่อเลี่ยงปัญหารอยแตกร้าวค่ะ และการปรับปรุงบ้านหากไม่ได้ย้ายออก ก็อย่าลืมเตรียมพื้นที่เก็บของมีค่าไว้ชั่วคราว และต้องทำใจกับปัญหาเสียงและฝุ่นที่อาจจะรบกวนขณะก่อสร้างได้ด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เมื่อสักครู่พาไปนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่คลาสบังกาค่ะอยู่ที่ปราณบุรีนะคะ ที่วิลล่ามาล็อกค่ะ ก็หาโอกาสไปเยี่ยมชมแล้วก็พักผ่อนกันได้ค่ะ มาสู่ช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ สัปดาห์นี้เราพบกับอาจารย์ธวัชชัยยุทธและก็อาจารย์พงศินฤทธิพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องเบาๆนะอาจารย์ เราก็ยังขอข้อเสนอแนะจาก
ครับ ครับ
วิทยากรทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธวัชและก็อาจารย์พงศินนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่อง Color&Space ค่ะ จริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเราเลยแต่วันนี้อาจจะสโคปให้ในกรณีที่แบบว่าเห็นช่วงนี้มีฮิตคอนโดในเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็น สำหรับผู้ที่อยากจะมีชีวิตในเมือง แล้วก็อาจจะแต่จะต้องมีอยู่ในพื้นที่เล็กๆหน่อย
ครับ
ครับผม
เราจะมาดูกันว่าอยากให้อาจารย์อาจจะให้คำจำกัดความของพื้นที่เล็ก
ครับ คือตอนนี้คอนโดจะเป็นตัวที่ฮิตมากที่สุดตอนนี้มันสมัยก่อนเนี่ยคอนโดก็จะเริ่มทำกันที่ประมาณสัก20เอ้ยประมาณ30 34 35 ตารางเมตร
ๆค่ะ อ่าค่ะ
คือเล็กมากแล้ว one bedroom นะมีห้องครัว
ค่ะ
มีห้อง อาหาร มี living มี dining มีห้องนอนหนึ่งห้องอะไรเงี้ยแล้วก็มีระเบียง แต่ปัจจุบันนี้โดนบีบโดยพื้นที่มันโดนจำกัดลงมา ตอนนี้จะเหลืออยู่มีทุกอย่างครบหมดเหมือนเดิม แต่อยู่สักประมาณ 23-24 ตารางเมตรต่อหนึ่ง
24 ตารางเมตรใช่
ซึ่งมันจะลงมาอีกเกือบเกือบ10 ตารางเมตร
คือเดินเดินเข้าไปแล้วก็ล้มตัวลงนอนแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็หมุนตัวเข้าห้องน้ำ
จริงๆจริงๆ
เหมือน
space ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะโดนบีบพื้นที่ลงมา
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ ก็โดนลดสเกลลงมาจากความลึก 60 ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 50 40 กว่าอะไรเงี้ยมันก็จะทุกอย่างมันย่อโดนย่อสเกลลงหมด
อือฮึ
มันก็จะทดระยะลงหมดทุกอย่าง
พอ
ตอนนี้เล็กสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
24 one bedroom นะครับ มีเข้าไปก็จะมีliving room dining เล็กๆ แล้วก็จะมี pantry แล้วก็เข้าไปที่ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำเปิดประตูสองด้านได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีระเบียงเล็กๆ ออกไปซักผ้าได้ ครบหมดทุกอย่าง
ยังปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะอาจารย์
ปลูกต้นไม้ได้ครับครบครบหมด
โอ้โห อ่าฮะแล้วทางด้านโครงสร้างหดลดอะไรมั่งไหมคะอาจารย์
ก็คือมันมีข้อดีอยู่อันหนึ่งนะตัวโครงสร้างโดยเฉพาะอาคารสูงของพวกคอนโดเนี่ยถ้ายิ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
space ยิ่งเล็กก็คือช่วงเสามันก็จะแคบลงด้วยช่วงเสาแคบลงด้วยก็ทำให้เกิดประหยัดนะครับเพราะการถ่ายโหลดลงเสาที่
ประหยัด อือฮึ
span หรือความกว้างของช่วงเสา
ค่ะ ค่ะ
น้อยๆเนี่ยแต่ละต้นน้ำหนักก็ลดลง
อือฮึ เหรอ อ๋อ
นะครับโครงสร้างก็ พูดว่าเล็กลงก็เล็กลงจำนวนเสาที่ลงก็น้อยลงหน่อย
ก็ อืมมันก็ทำให้ราคาค่าก่อสร้างเนี่ยเราประหยัดได้
ก็ แต่มันก็จำนวนโทษทีนะจำนวนเสามันก็เยอะขึ้นใช่
มันก็เยอะขึ้นอ๋อ
มันก็ไปแพงอีกอย่างนึง
เสร็จแล้วมันก็ดิฟกันไม่เท่า
แต่
แต่ว่าโครงสร้าง
ไหร่
ปัจจุบันปัจจุบันจะเป็น
แต่ละชั้น
ค่ะ
protection หมดนะอาจารย์เพราะว่ามันต้องการเรื่องความสูง
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันต้อง
อืม
ครับถูกต้องครับ
ให้บางพื้นโครงสร้างต้องบางมาก แล้วก็เสาก็ต้องเล็กแบบแบนๆแล้วก็ยาวๆเล็ก
ใช่ฮะ
อืม
ต้องดีไซน์ให้เล็กแล้วก็ยาว
คือทำให้ห้องแคบ
ก็ต้องมาช่วยกันให้ออกแบบให้มันใช้พื้นที่ได้มากที่สุดอย่างเงี้ย
อืม
เวลาวางเตียงเข้าไปชนผนังแล้วให้มี gap น้อยที่สุดอะไรเงี้ยเวลาดีไซน์อะไรเงี้ยต้องผสมกัน
สมัยก่อนเราต้องมีพื้นที่ตรงท้ายเตียงสำหรับเดินเนี่ยอาจจะกางมือได้ครึ่งหนึ่งแต่สมัยนี้เนี่ยต้องออกแนว
ครับ ครับ เดินผ่านได้อย่างเดียว
คือเดินเดินเดินต้องอะไรนะเขาเรียกตะแคงเดินหรืออะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มัน
จริงๆประมาณถ้าตอนนี้ที่ทำอยู่ประมาณ60เซนครับแล้วก็มันจะมีทีวีขึ้นมาอีกประมาณอีก10เซนอะไรเงี้ย ก็จะเหลือประมาณสัก50เซนไว้สำหรับเดินแบบ
อืม
บิดบิดนิดๆอะไรเงี้ยเข้าไปที่บิดบิดขึ้นมาได้
ใช่เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรตะแคงเดินเหมือนเวลาเดินผ่านซอกรถนะนะอาจารย์
ใช่ เหมือน เหมือนห้องพักโรงแรมในโตเกียวหรือญี่ปุ่นจะนิด
ค่ะอ๋อ
จะออกเป็นญี่ปุ่น
เอากระเป๋าวางปุ๊บก็ต้องเดินข้ามกระเป๋า ตอนนี้ถ้าสังเกตได้นะ
ค่ะอาจารย์
พวกสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยตอนนี้จะเริ่มทำรุ่นเล็ก
นะคะ
ย่อสเกล
สำหรับห้องน้ำที่กว้างประมาณเมตรหนึ่ง ห้องน้ำกว้างเมตรหนึ่ง
ใช่ไหม
เหมือนในเครื่องบินนะอาจารย์
เขาเอาสุขภัณฑ์ใส่ได้หมดเลยฮะ
เหมือนในเครื่องบินนะฮะลักษณะเดียวกัน
เขาทำอย่างนั้นตัวนิดเดียวไปดูนะฮะ
อืม เรียกว่าอย่าแปรงฟันแรงนะคะมา
ครับลดสเกลทุกอย่างลดหมดนะลดสเกลลง
ลดหมดเลย
อืม
เพื่อให้มันอยู่ได้
ได้ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเอมีเป็นตัวอย่างเป็นโรงแรมขนาดกลางนะคะชื่อว่า Lemon Tea Hotel อยู่ที่ซอยเพชรบุรี 15 เป็น Business Hotel ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันแล้วก็นำมาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงแสนรักทอล์กนะคะเมื่อสักครู่ค่ะเป็นห้อง ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะก็พักเป็น Family ได้ค่ะ อยู่ที่ Lemon Tea Hotel นะคะอยู่ที่ซอยเพชรบุรี 15 ค่ะอาจารย์ขา คือดูแล้วคล้ายๆกับคอนโดมิเนียมสมัยใหม่
ครับ ครับลักษณะ pattern จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
จริงๆตัวอาคารเนี่ยมันจะมีโดนแบ่งด้วยระยะเสาอยู่แล้วปกติ มันสัมพันธ์กับที่จอดรถด้านล่างไหมอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือคอนโดมันก็ต้องจอดรถ2คัน span เสา5เมตร20อะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ค่ะ
จอดรถครับพอดีเสาก็ประมาณ25เซน
ต้อง
อ่า
ตามฉันทบัญญัติก็คือ 2 เมตรครึ่งแต่ละคันนะครับ
บีบเล็กสุดก็ 20อะไรเงี้ย 2 เมตรครึ่งเลยครับ2 เมตรครึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะลงล็อกพอดีแล้วก็บวกความหนาของเสาเข้าไป
หรือไม่ก็เป็น
อืม
นะครับ
จอดรถ3คันอะไรเงี้ย 7 เมตร
อ่
อืม
20 7 เมตร 30 7 เมตร40อะไรเงี้ยอยู่
า
อืม
ที่
ครับ
ขนาดของเสาอะไรเงี้ยครับ
ก็ปกติถ้าลักษณะนั้นเราก็ใช้เบสประมาณ8เมตรพอดี
อืม
ครับ
อืม
หักความกว้างเสาก็
แต่ตอนนี้ก็จะโดนบีบมาอีกมันก็คือให้มันลดลงมาอีกเพื่อจะแบ่งไอ้ห้องให้ได้2
พอดี
ให้ได้
ห้องพอดี
ใช่
มันก็จะเหลืออยู่มาห้องประมาณสัก3 เมตร 70อะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นสเกลโรงแรมที่เราดู
อืม
จะทำให้พื้นโพสต์บางด้วย
พื้นมันจะบาง
บางลง
อืม
ครับ
ไปเยอะ
ปกติอันนี้ให้อาจารย์ให้ข้อคิดกับเหมือนกับถ้าผู้ชมบางท่านเนี่ยมีพื้นที่ที่แล้วก็อยากจะทำโรงแรมที่มีสเกลประมาณขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ความกว้างของห้อง
อัน
อาจารย์แนะนำว่าเท่าไหร่คะ
มันต้องสัมพันธ์กันกับตัวที่จอดรถก็คือมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก7 เมตร 50อะไรเงี้ยก็จะจอดรถได้3คัน
อือฮึ
ครับจอดรถ3คันพอดีแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็น5เมตรนิดๆ5เมตร20
อืม อือฮึ
5เมตร30อะไรเงี้ยก็จะรถ2คัน
ใช่ฮะก็บวกความกว้างเสาไปเท่านั้นเอง
ครับมันจะเป็นความกว้างเสาที่ผมบอกว่า
อืม
อ่าฮะ
อาจารย์ต้องสัมพันธ์กันกับ
ส่วนเมื่อกี้นี้เข้าใจครับ
เสาก็จะบางลงเลย
ก็จะประมาณ 5 เมตร50
ค่ะ 5 เมตร50
ครับ
50 50 แล้วก็อีกตัวก็ถ้า3คันก็8เมตร
อือฮึ อืมคำถามคือจะทำห้องขนาด24ตารางเมตรเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งห้องสมมุติเราซื้อคอนโดมาห้องโล่งๆเลยอาจารย์แนะนำยังไงว่าอย่างแรก คือบางท่านอยากจะทำ built-in เนี่ย
ครับ
แล้วพื้นที่แค่24ตารางเมตรอาจารย์แนะนำยังไงคะ
คือถ้าเอาแบบว่าไม่ต้องไปดีไซน์มากเนี่ยก็จะไปติดต่อที่บริษัทที่ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in ซึ่งอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างจะเยอะตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีชิ้นประกอบแต่ตอนนี้ที่บอกก็คือหลังตู้ก็จะไม่มีละมันก็จะลดเรื่อง space ลดอะไรมันจะบางอย่างทีวีก็แปะผนังหมดแล้วก็จะมีเป็นแค่เป็น
อืมอืมอืม
shelf ยื่นออกมาประมาณ20 25เซนเพื่อจะใส่พวกกล่องวิดีโอใส่กล่องซีดีอะไร
อืม
ที่ดี
เงี้ยมันก็จะมี
อืม
ใช่
รับอยู่ข้างล่าง
อืม
ซึ่งมันก็จะลด space ลงค่อนข้างจะเยอะมาก
แล้วเรื่องงานระบบล่ะอาจารย์
งานระบบที่ส่วนมากก็จะเป็นคอนโดรุ่นใหม่นะครับคอนโดรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเดินในท่อหรือใน
ค่ะ
conduit ของเขานะฮะซึ่งพวกนี้ตำแหน่งต่างๆเนี่ยปกติสถาปนิกกับ
นั่นน่ะสิค่ะ
interior จะคุยกันก่อนแล้วก็
ค่ะ
fix ตายตัวเพราะฉะนั้นการที่เราเดินจุดใหม่จะมีจุดอะไรเนี่ยต้องเอาตั้งแต่ต้นหนึ่งก็คืออันแรกก็คืองานระบบ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็คือพวกระบบ พวกสายเคเบิลทีวีนะฮะที่ไม่ว่าจะมาจานหรือมาอะไรก็ตามก็ต้องเข้าเคเบิลอยู่ดี
ค่ะอือฮึ อือฮึ อือฮึค่ะ
นะครับแล้วก็โทรศัพท์ถ้ามีนะครับแล้วก็พวกระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าการที่เรามีที่ปลั๊กที่ไหนนะตำแหน่ง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
outlet คือตำแหน่งที่มันออกมา
ค่ะอาจารย์
ต้องตายตัวพอควรทีเดียว
นั่นน่ะสิอันนั้นเป็นปัญหากับการอยู่คอนโดว่าฉันอยากจะดูทีวีอยู่ทุก
แล้วบางที ใช่
ครับ
ห้อง
เอา interior เข้าไปปุ๊บบางทีอ้าวติดไม่ได้แล้วต้องห่างปลั๊กมันต้องเสีย
ถูก
ผมขอเสริมประเด็นเพราะว่าตอนนี้ความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยมันจะ
มันต้องหลบดีๆ
ค่ะ
โดยกฎหมายเนี่ยมันโดนบังคับด้วยความสูงตัวอาคารอย่างประมาณ8ชั้นมันก็ไม่เกิน23เมตรเนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะซอยมันจะถี่
ครับ
แต่ฝ้ามันก็จะเตี้ยหลอดไฟที่ติดมันก็จะสั้นลงเรื่อยๆโดนบีบครับ
ใช่ ตอนนี้เอียงฮะตอนนี้เขาให้ติดเอียงแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้แม้กระทั่งตัวก้ามปูเนี่ยตัวโป๊ไฟจะเป็นลักษณะกลมแล้วก็แทนที่จะหลอดเมื่อก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะ
ลง
ปากนี้ถูกไหมฮะ
แต่ว่าเราลักษณะผักอืม
ตอนนี้ปากข้างละเสียบข้าง
อย่างแก้ปัญหาก็มีแก้ปัญหาโดยการใช้แบบหลอดพวก T5 ที่เป็นเส้นเล็กๆแล้วก็หยักฝ้าแบบไม่ถึงฝ้าแล้วก็หยักเข้าผนังแทนอะไรเงี้ยเพื่อจะ
อ่าฮะ ครับ
อือฮึ
ให้มันบางเหลือประมาณ5เซนบางๆโดยไม่
ใช่ใช
อืม่
ต้องใส่ดาวไลท์ละมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบ ดีไซน์เพื่อจะให้ฝ้าสูงขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างโดนบีบหมด
ทุกอย่างกลายเป็นแบบว่า
ครับ
จะต้องคิดอะไรให้มัน compact และก็เล็กที่สุดเพื่อที่จะแบบว่ากระชับพื้นที่ให้มากที่สุด
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าทุกคำถามมีคำตอบในช่วงคลินิกแสนรักโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามได้ค่ะพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงคลินิกแสนรักนะคะช่วงนี้เรามาตอบคำถามกันซึ่งเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาฝากตั้งแต่เริ่มรายการมายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะคำถามแรกนะคะคำถามจากคุณนารินค่ะจากปทุมธานีค่ะเรียนถามมาว่าบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะอาจารย์ติดกันศาสตร์สามารถติดกันศาสตร์ที่เลยมาถึงประตูรั้วบ้านได้ไหมคะอาจารย์ธวัฒน์ค่ะ
จริงๆจริงๆตามกฎหมายก็มันผิดอยู่แล้วครับปกติระยะร่นมันก็ประมาณ3เมตรอาคาร 3ชั้นใช่ไหมฮะต้องถอย3เมตรถ้าจะต่อเติมก็คือต้องแอบทำโดยไม่ให้ข้างบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟ้องร้องด้วยนะครับถ้าร้องก็เราทำก็ไปร้องเขตก็โดนหยุดเพราะฉะนั้นต้องคุยกับข้างบ้านว่าเราจะทำยื่นออกมา
เดี๋ยวนี้เวลาต่อเติมต้องส่งแบบขออนุญาต
จริงจริงๆต้องขออนุญาตครับ
ไม่ว่าจะพื้นที่ขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็เขตก็จะ มาเก็บตังค์
เขามีอยู่นิดนึงฮะเขามีตามกฎเลยนะฮะเขาเขียนว่าไม่เกิน9ตารางเมตรทำได้3
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
คูณ 3 ไม่เกินนั้น
อ๋อเหรอคะ ไม่เกิน9ตารางเมตรทำได้
ครับไม่ต้องขออนุญาตนะ
แต่ถ้าเกิน9ตารางเมตรเมื่อไหร่จะต้องติดต่อเขตใช่ไหมคะ
ถ้าทำโครงสร้างออกไปนะฮะ ทันทีต้องขออนุญาตทันที
อ๋อ
ครับ
นะคะถัดมาค่ะอาจารย์คะคำถามจากคุณกัญญาค่ะจากจังหวัดขอนแก่นนะคะเรียนถามมาว่าบ้านเพิ่งจะมุงหลังคาเสร็จค่ะอาจารย์จะถามว่าจะทำกำแพงระหว่างใช้อิฐมวลเบากับอิฐธรรมดาที่กันความร้อนอันไหนจะดีกว่ากันคะอาจารย์พงศินคะ
อิฐมวลเบาดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าการความร้อนได้สูงกว่าเยอะนะครับเขาเคยทดสอบนะแล้วเราเลยของจริงเลยทำเตาเผาอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไปยืนพิงผนังเนี่ยไม่ร้อน
อืมอืม
ประหลาดมากนะครับแม้กระทั่งจุดที่ด้านที่ตะวันตกที่แสงจัดๆเนี่ยเราใส่
ค่ะ
glass block เข้าไปกับอิฐมวลเบานะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
อิฐมวลเบาไม่มีรู้สึกอะไรเลยแต่ไปดู glass block เนี่ยร้อนอย่างกับไฟ
อ๋อ
<laughs> นะครับ คือถ้าต้องใช้ช่างฝีมือนะฮะในการฉาบปูนถ้าไม่ฉาบเนี่ยแตกรายงานแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืมถึงแม้จะใช้ปูนฉาบเฉพาะก็ตามใช่ไหมคะ
ต้องปูนฉาบเฉพาะ ก็ตามมาต้องทำ process ให้ดี
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือตามขั้นตอนต้องเป๊ะเลย
อือฮึอือฮึ
นะฮะ
อืมค่ะถัดมาค่ะอาจารย์ขาจะจองคอนโดค่ะคำถามของคุณถิติมาจากกรุงเทพนะคะจะทำการจองคอนโดค่ะทีนี้เนี่ยจะสอบถามว่าจะเลือกห้องที่มีแดดส่องตอนเช้า หรือว่าควรจะเลือกห้องที่ได้รับแดดตอนไหนคะถามอาจารย์พงศินก่อน
<laughs> ก็ผมคิดว่าตอนเช้าดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะมันอาจจะปลุกเราด้วย
ค่ะ
<laughs> แต่แล้วตอนบ่ายเนี่ยจัดมากนะความร้อนสูงบางที
อือฮึ
เราลืมคิดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องแอร์นะครับ
อือฮึ
air condition มันต้องมีทุกห้องอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกว่าแอร์จะทำให้อุณหภูมิที่สูงเกิน
ค่ะ
35 36 ให้ลงมาอยู่ที่เราสบายๆ25 26 หรือ 24 ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาเยอะเวลาเยอะกินไฟเยอะ
อืม อืม
แพงกว่ามากนะครับห้องนั้นครับ
อืม และเรื่องทิศทางของลมนะคะอาจารย์
คือมันมีได้คอนโดเนี่ยมันจะมีจุดที่ไฮไลท์ก็คือจุดที่เป็นจุดมองจุดวิวก็คือวิวสระว่ายน้ำวิวที่เป็นวิวโล่งอันนี้จะโดนเลือกก่อนอันที่หนึ่ง
แพง
วิวจุดแพงก็จะ
ค่ะ
ครับจะแพงกว่า
กำหนดจุดอันที่สองก็คืออันที่ไม่ควรเลือกก็คือฟลอร์ที่ไปติดอยู่กับบนชั้นบนสุดบนดาดฟ้าเลยซึ่งมันจะมีเรื่องความร้อน
ร้อน
ร้อน
จากแสงแดดจากด้าน
อ๋อค่ะ
รั่วด้วย
บนอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางที
มันก็จะมีความร้อนจากตัวนี้ตัวนี้จะเป็นผลค่อนข้างจะเยอะอันที่สามก็คือด้านตะวันตก
อืม
ด้านตะวันตกนี่ถ้าพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จะมีวิธีแก้ก็คือเรื่องผ้าม่านที่ใส่ต้องใส่ blackout ใส่อะไรเงี้ยก็จะมีวิธีแก้ก็เลือกเหนือใต้แล้วก็เห็นวิว
เหนือใต้ดีสุด
ที่สวยฮะแล้วก็ทางลม
อือฮึ อืม
จริงๆคอนโดมันจะไม่ค่อยมีลม
เพราะเราเปิดแอร์อยู่แล้วอะเนาะคะแสดงว่าลมกับแดดเนี่ยเราเลือกทิศที่แดดเข้าเนี่ยสำคัญกว่าลมถูกไหมอาจารย์อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็สำคัญคือเรื่องวิวก่อนดูเรื่องวิวแล้วก็อย่าเลือกตะวันตก
อืม อือฮึ
เอาวิวเป็นหลักแต่ว่าห้องที่เห็นวิวสวยก็จะแพงกว่า
เหนือใต้ดี <laughs> ครับ
อืมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์พงศินค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะส่วนผู้สนับสนุนรายการซึ่งเอจะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยสถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการแสนรักได้ใหม่ที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะกับเรื่องราวของบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้านพร้อมกับการตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านค่ะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ทั้งสองก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ